สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ดัง
วันนี้พวกเรา
วายมา
วัดกับตังแต่คิดทีวี
กันที่ทีวี
อีกแล้วนะคะ
นะคะ
และนี้เราจะมารีวิวซาลาเปา
แล้ว มันคือซาลาเปา
ค่ะ
ค่ะ
นี่นะ
ซาลาเปาบีบนะคะ
นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดด้านในเลยนะคะ
นี่นะคะอุ๊ ย เยอะค่ะ นี่นะคะ
นี่นะคะเดี๋ยวจะเปิดแล้วนะคะฮึบนี่นะคะ
นี่ค่ะ แบบที่เปิดมันเล็กมากหนูก็เลยเลือกเปิดแบบนี้นะคะ
ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะตัวซาลาเปานี่ด้านหน้านี่ก็หลัง
เอ๊ะ
ค่ะบีบได้เลยนะคะ ไหนลองทำอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวลอง
ไอเสียงมันเบาจังเลย
เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยนี่ด้านนี้อย่างเยอะ
เงียบมาก
นี่เหรอคะ
อย่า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 
มันไม่แตก มันไม่แตกเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองนวดเหมือนตลับเหมือน เฮ้ยเฮ้ยเอามาเลยเอามาเลย ไหนลองว่า ทานไข่จะมันเอาไข่มันจะออกจากไม่ใส่ เหมือน
พ่อ
เหมือนหัวเต่าเลยอะค่ะ มันลูกโป่งอะค่ะ มันลูกโป่งอะนะ เฮ้ยเฮ้ยเต่าหัวโต
เมื่อกี้เราตกใจ
นี่นะคะ ฮึบ นี่นะคะว่าตอนเรากด อยู่มันอยู่ข้างในมันก็เป็นแบบนี้นะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่มีความเสี่ยงและแตกเลยนะคะเนี่ย
ดูนะคะหัวหนู
ไม่แตกแตกไม่ได้นะคะ
นี่มันศิลปะเลยค่ะ
ตึ้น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 
เรื่อง
อุ๊ย
ใช้ยังไง
อุ๊ย เหียนุ่ม เอ้ยไม่ต้องขอยิ้มด้วย เริ่มไข่ นี่นะคะเรา
เราจะ
เอามา ขอลองได้สิ อ่าข้างในมันนะคะจะเป็นแบบนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่า ขอยืมมือ นี่นะคะเดี๋ยวทุกคนคะเราจะมาลองวิธีมือนะคะโอ้โห
โอ้โห เฮ้ยทำไม
ระวังระวังมันแฮมเบอร์เกอร์
ฟางจะทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์นี่แหละโอ้โหแฮมเบอร์เกอร์นี่
อ้าวอือหือเป็นไง
อร่อยอร่อยอร่อยมากอร่อย
ฉันก็ซื้อแฮมเบอร์เกอร์เหมือนกัน นี่ไง ฉันก็มีเหมือนกัน
ทุกคนคะวันนี้
อื ม
นี่นะคะ นี่เรา เดี๋ยวเราจะมาลองทำเดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบนี้บ้าง
ทุกคนค่ะ
เฮ้ยมันหนีบนิ้วได้ด้วยอ่ะ
นี่นะคะ นี่มันเป็นไอติมให้เราละค่ะอู้ไอติม
ฉันก็ซื้อไอติมมาเหมือนกันนะ ไอติมฉันอยู่
ไอติม
แต่ไม่เป็นไรฉันพ่อแม่ฉันให้ตังค์มาสองร้อยบาท
แลบ แลบ แลบ
แล่เหมือนยีราฟเลยนะเนี่ย แล่เหมือนยีราฟเลยใช่ไหมครับ
แต่
เตรียมตัวขอตัวลา
เตรียมตัว
พอ ค่ะลาไปก่อนนะคะ
ขอตัว ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
อย่าลืม
ย
อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ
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 ยก
บ๊ายบายค่ะ
อืมบ๊ายบายค่ะ